Hotline Thailand.
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย UPA บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน
Hilux Revo Z Edition ใหม่ Full Version แบบนี้ชอบไหมชอบไหม
ตัวเตี้ยแต่งซิ่งแบบหล่อทำหน่อยสิน้อง
ชอบไหมชอบ
ทำดีมีคนรู้ เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 พลเอก สิงห์ศึก สิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 พร้อมด้วยนางสุวรรณีสิริเวชพันธ์ สมาชิกวุฒิสภา พลเอกสราวุธ ชลออยู่ สมาชิกวุฒิสภา และนายณัฐ ผาสุข เลขาธิการวุฒิสภา ลงพื้นที่ชุมชนเฟื่องฟ้าพัฒนาเขตประเวศ เพื่อมอบถุงยังชีพ ในโครงการสมาชิกวุฒิสภาเพื่อประชาชน ร่วมสู้ภัยโควิด-19 ให้กับประชาชนในพื้นที่จำนวน 79 ชุด โดยเป็นผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการจำนวน 7 ราย โดยมีนายอนุกูลปีดแก้ว รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายโชคชัย วิเชียรชัยยะ รองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ นายสราวุธมูลโพ ผู้อำนวยการกองตรวจราชการ นายอุเทนชนะกุล ผู้อำนวยการกองคุ้มครอง ผู้แทนกรมกิจการเด็กและเยาวชน และผู้แทนการเคหะแห่งชาติให้การต้อนรับ จากนั้นคณะสมาชิกวุฒิสภา นำโดยพลเอก สิงห์ศึก สิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 ได้เดินทางไปยังชุมชนศรีนครินทร์ 9 เขตสวนหลวง เพื่อมอบถุงยังชีพ โครงการสมาชิกวุฒิสภา เพื่อประชาชนร่วมสู้ภัยโควิด-19 ให้กับประชาชนในพื้นที่จำนวน 130 ชุด โดยเป็นผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการจำนวน 5 ราย สำหรับการมอบถุงยังชีพในครั้งต่อไปนั้น กำหนดการไปมอบณชุมชนลำชะล่า โคกบ่าวสาว เขตบางเขน และชุมชนริมคลองกระจะ เขตบางกะปิ สำหรับชุมชนอื่นๆ จะกำหนดวันลงพื้นที่ต่อไปค่ะ
ดิฉัน ขอบคุณ ท่านสวนะคะ ที่จะมาแจก สิ่งของให้กับชาวบ้านชุมชนเฟื่องฟ้านี้ เพราะทุกคนเดือดร้อนกัน ตอนนี้โควิดก็ระบาด งานการก็ถูกพัก อย่างดิฉันเองนางเยาวลักษณ์มั่นใจ ก็ทำหน้าที่เป็นกระเป๋ารถเมล์อยู่สาย 365 ที่สมุทรปราการ ก็โดนสั่งพักจอดทั้งบริษัท ก็ขาดรายได้ ตอนนี้ก็คือทุกคนเดือดร้อน เราเองก็ไม่รู้จะพึ่งพาใคร พอดีเราได้จากประธานชุมชนท่าน ก็เลยติดต่อมา ว่าท่านสวได้มีความกรุณา มาแจกถุงยางชีพให้แก่ชาวบ้านของพวกเรา ณ ที่นี้พวกเราก็ขอขอบคุณ ท่านสวจากวุฒิสภาด้วยนะคะ ที่ช่วยเหลือประชาชน ที่ขาดรายได้ตอนทุกวันนี้กับเรื่องโรคโควิดนะคะ
วันนี้ดิฉันมีความ ยินดีแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มใจมากที่ท่าน วุฒิสภานะคะ ท่านคณะสว ได้เข้ามามอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับชาวชุมชน ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ย พี่น้องเราถึงไม่เป็น ไม่มีคนเป็นในชุมชน แต่ว่ารอบชุมชนเป็นทำให้เราเนี่ยรู้สึกอึดอัดไปไหนไม่ได้หวาดระแวงกัน นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พี่น้องเราต้องการนะคะ ในนามตัวแทนของ ชาวชุมชนเฟื่องฟ้าพัฒนายังไงก็ขอขอบคุณท่านคณะวุฒิสภาทุกท่านนะคะ แล้วก็ ผู้มีส่วนร่วม ทุกๆคนนะคะ ยังไงก็ขอเป็นตัวแทนขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Hotline Thailand.